รับชมคลิป ซองละล้านผ่านตลอดซองที่12ให้ FC ช่วย แชร์ช่วยกดติดตามช่วยแชร์เลขนี้เป็นเลขสะพานบุญให้บอกต่อๆกันไปเพื่อบุญของท่านจะได้เพิ่มพูนเพิ่มพูนแล้วท่านก็จะมีโชคมีลาภ ช่างจรวดก็ขอฝากขอบคุณ FC ที่ช่วยแชร์และกดติดตามให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเอาเลขไปซื้อแล้วก็ให้ถูก ถูกเลขเป็นเลขสะพานบุญ ถูกก็เราจะได้ร่วมบุญด้วยกันสร้างวัดสร้างวาครับเป็นการสร้างบุญบุญเท่านั้นที่จะพาไปเราสู่ความสุข
มีน้อย
ความสุขคือบุญบุญคือความสุข เชิญรับชมคลิปได้ครับสวัสดีครับ
ครับมีน้อยทำบุญน้อยมีมากทำบุญมาก
มากใช่ครับผม
ครับมีมาฟัง สวัสดีครับ
ประมาณ
FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายครับผม
นะครับ
วันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับยามเสาร์เราก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่บ้านช่างจรวดเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับก็จะมาตาม แนวทางนะครับตำลาวข้ามโขงนะครับพี่น้องครับซองละล้าน
ครับ
ซองที่12วันที่
20 มิถุนายน
20 มิถุนายน2568นะครับพี่น้องครับพบกับ
บรรยากาศ
ช่างจรวดนะครับพี่น้องครับว่าจะมาอธิบาย ให้ฟังแล้วก็จะเน้นย้ำตัวเลขตัวไหน ครับพี่น้องครับ เชิญท่านช่างจรวดครับผม
ดังลมออก แต่คนที่เล่นประจำเขาจะรู้จังหวะถ้าเราไม่เข้าหลุดปุ๊บ ฉีกไปหน่อยเลย ทุ่งพ่อยวันฉีกไปหน่อยทันที
ครับ
เราฉีกก็เขาก็มีคนถูกแต่จริงๆอยากให้ ได้ลาวกันเยอะแหละเพราะว่าลาวมัน คนชอบเยอะ
ใช่
แต่ว่าทางไปหน่อยก็ อยู่ที่ความสามารถของท่านเนาะ
ครับ
แต่นอยผมแนะนำว่านอยปกติ VIP พอ นอยอื่นตัดหมดเลย
อืม
เพราะว่าที่เข้ามามี FC ท่านว่าขอแค่ปกติกับ VIP พอ
ครับ
อืม
ครับเดี๋ยวเขาจะไปตัดแต่งเองนะ ไปซื้อเอง ก็เลยเอ้างั้นเอาก็เอา12 2 12ก็จะ12ก็12 FC เรียกร้องมาเยอะ
ถึงจะเข้าน้อยแต่ว่า พี่น้อง FC
ครับเป็นให้กำลังใจเนาะ
ก็หนาแน่น ครับ
ครับผม
ถึงเข้าน้อยแต่คน FC ก็ยังหนาแน่นเขา
ครับ
ครับ
ก็ยังให้กำลังใจช่างจรวดอยู่ ครับ ช่วงนี้ช่วงตั้งแต่วันที่31มาถึงวันที่เนี้ย ไม่ได้นอนบ้านเลย
อืม
นอนแต่โรงพยาบาลอย่างเดียว ก็ไปเฝ้าคนป่วย ครับก็เลย วันนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านแล้ว
ครับ
เพิ่งมา
ยังไงก็ขอให้หายไวๆเนาะ
ครับก็หายไวๆก็ขอบคุณ FC บางท่านที่ อะไรนะแสดงความห่วงใยเป็นห่วง
ครับ
กับคุณตาที่ไม่สบาย
ครับ
เราก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านและก็ช่องวิถีชาวบ้านวิถีทำงานที่ได้ ติดตามถามข่าว ครับ
ครับ
แต่ก็ยังไง เลขก็คือเลขก็ต้องเอามาให้ FC จนได้แหละ
ใช่
<laughs> คนเราชอบเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนชอบมวยบางคนชอบหวย
ครับ
ก็ชอบเหมือนกันครับผิดถูกเราก็ไม่ว่ากันถือว่า หรือไม่ก็ดูไปก่อนก็ได้ซอง
ใช่ครับ
ครับ
12อาจจะ
เป็นแค่แนวทาง
เป็นแนวทางหรือไม่ก็ดูก่อนอย่าเพิ่งซื้อ
ใช่
หรือท่านที่มีทุนก็พอจะซื้อก็หยอดนิด
ครับ
อืม
ๆแก้กระใสแก้อะไรไปก่อน
ดูเพื่อเป็น เพลิดเพลินก็ได้เนาะ
ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความแบบเป็นญาติมิตรกัน
ครับ
ช่างจรวดหายไปไหนไม่เห็น ในช่องในอะไรเลยซองที่12 มาหรือยัง
แต่ใกล้จะถึงวันนี้ FC ต้องตามหาตลอด
โอ้ตามผมเนี่ย
<laughs>
สายเมื่อวานนะ ระนาวเลยเนาะ
ครับ
ยกผู้ป่วยขึ้นเตียงป้อนข้าวป้อนน้ำ
ครับ
สายมาบางทีอาจจะไม่ได้รับเนาะแต่ถ้า add ไลน์มาผมตอบกลับแน่นอน มันเมื่อเช้าผมไล่ตอบไลน์ที่4อ่ะ
เพราะว่า FC ตัวยงหนึ่ง เขารู้นะว่า เขาติดตามมาตลอด
ใช่
จะรู้ว่า ซองเปิดครั้งแรกนี่ยังไงก็เข้าปัง
ปัง เปิดครั้งแรกผมก็งงนะรอบที่แล้วเปิดครั้งแรกนี่6446นี่
เออ
ถูกผมนับดูสายมัน ผมว่าถูกประมาณ 3-4 พันคนขึ้นอ่ะ
<laughs>
มาจากสายที่โทรมา ถูกกันเยอะถูกบนเบิ้ลถูกบนถูกเบิ้ล
อืม
ครับคือซองที่มาซองที่แล้วมา4 รอบ แต่มันก็ถูก3 รอบมันมีถูก9116อะไรที่เขาตัดแต่ง
ใช่
แต่มีคนที่เอาไปถูกหน่อย พวกที่ VIP ที่ออกเบิ้ลๆกันนะ ก็ได้หลายคน
อืม
แต่ผมก็เป็นแค่แนวทางผมเลขที่ให้มาน่ะผมซื้อไม่ได้เลย พระอาจารย์ไม่ซื้อ
อ๋อ
เดี๋ยว FC ว่าเอ๊ะเลขมีเคลื่อนมีอะไรช่างจรวดแอบซื้อหรือเปล่าไม่ได้ซื้อ <laughs> ผมเล่นไม่ได้
มันว่าเป็นการผมคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแบบใหม่
จะเป็นแบบใหม่แต่นี่
มันอาจจะยังไม่
ยังไม่
ไม่โดนใจ
เสถียร ยังไม่เสถียร
คนยังชอบ1 ถึง 1 ซองที่1ถึงซองที่10อยู่
ครับผม
ว่าขอเป็นรอบเดิมดีกว่า
ใช่
ผมก็
<laughs> รอบสามตัวนี่
เอา
เขาก็บอกว่าตัวเดิมดีกว่า FC
ตัวเดิมดีกว่า
อืม
ก็ว่า
ครับ
ครับ
ผมก็เลยตอนนั้นก็คือมันครบ10 ซองแล้วกลัว FC จะจำเจไง
ใช่
เลยฉีกออกมาเหลือ4 รอบแต่ FC ชุดที่1ถึงชุดที่10อ่ะ เขาก็ยังชอบ1ถึง10อยู่ว่า
อืมส่วนมาก
รอบที่ 11ก็คือเหมือนเกริ่นลองโยนหินทำทางเฉยๆแต่ว่าโยนแล้วมันแตกบนล่างแต่ว่ามันไม่แตกระยะยาว
<laughs> ครับ ใช่
อีถ้าซองที่1ถึงที่10ยังบางทียังออก3 วันติด
ครับ
ยังอาจจะ ผิดก็ผิดวันเว้นวันผิดวัน
ใช่
ก็มีโอกาสแก้ตัวไวแต่ว่าซองที่11ก็คือแบบ ให้โอกาสทุกบนล่างแต่ก็ห่างมาเลยแล้วก็มาปิดท้ายแค่นั้นแต่ถ้าซองชุดเดิมอาจจะมีชอบถูกตุบ
ครับ
เปิดหน้าและปิดหาง
ใช่
เปิดหน้า3ตัวแตก 3ตัวแล้วปิดหางอยู่งั้นมันจะปิดเปิดปิดอยู่งั้น
แล้วจะเข้าสามตัว ใช่ ส่วนมากแต่ละซองจะเข้าสามตัวทุกรอบ
ทุกรอบ
ครับ
ครับ แต่มีซองที่11ที่เราออกลูกลังเลกันมันเลย
ครับผม
แค่2ตัวไม่แตก3แต่ชุดที่1ถึง10ถ้าใครเคยติดตามมามันจะแตก3ตัวทุกรอบแหละ
ครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าซอง12ที่ได้มาเป็นเลขอะไร FC นี่รอลุ้นนาน
หมายถึงว่า เป็นซองที่12 ที่
ไม่ใช่ซองที่ 12
ขับมาเหมือนเดิม
แต่เหมือนเดิม
ครับ
เป็นซองปกติเหมือนเดิม
ไม่3ตัว4รอบแล้ว
ครับ ก็คือมี3ตัว2ชุดกับ2ตัวอีก4ชุด
ครับผม
แล้วก็ไปนอยปกติ
ไปไทยได้ไหมครับผมไทยเหมือนเดิมไหม
วีปกติเดิม ไทยไม่มี
ไทยไม่มีนะ
แค่
ไปแต่เราไทยเราน้อย
เรา
ลาวนอยอย่างเดียวลาวนอยกับนอยปกติกับนอยวี
ครับผม
คือเล่นได้3รอบ แต่บางท่านก็เอาไปทุกวันเลย เอาไปนอยทุกวันเลย ระนาวเลยลุงกาแฟที่อยู่แถวชลบุรี บอกว่าชั่วเลขช่างจรวดชอบออกน้อยผมตัดแต่พิกัด
แต่ ขอให้เข้า6446บนล่างเหมือนเดิมนะท่านเนาะ
ใช่ โอ้ก็ดีมันบางทีคนเขาก็ คือคนเขาชื่นชอบเนาะ ก็เอาไปตัดเล่นว่า อ่ะหน่อยก็ได้นัดผมให้เรา ล้วนเขาจะไปซื้อเราน้อยถูกอ่ะผมก็ยอมเขาจริงๆเขา <laughs> ดวงเขาจริงๆแหละ
ครับ
คือเลขที่พระอาจารย์ให้มาน่ะไม่ใช่เลขผมเป็นเลขที่ พระอาจารย์ให้มาเป็นสะพานบุญเฉย
อืม
ถ้าถูกก็ให้ก็ได้ไม่ให้พระอาจารย์ก็ได้ถ้าไม่ได้เรียกร้องเลย
ร่วมทำบุญกับช่างจรวดเนาะ
ร่วมบุญ ครับพระอาจารย์ก็อยู่
เพื่อจะไปสร้างวัด บูรณะวัด
บนหน้าวัด
ครับ
ทำตัวนี้กำลังทำห้องน้ำกับทำทางเข้า
โอ้
ครับท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆตามกำลัง ครับก็คือเป็นเลขสะพานบุญบอกบุญกันเฉยๆ ครับแล้วแต่ท่านจะร่วม ถูกมากถูกน้อยหรือท่านยังมีหนี้สินอยู่อย่าเพิ่งให้ก็ได้
ใช่ท่าน
ครับมีเล็กน้อย5 บาท10 บาทก็ได้ถ้ายังไม่มีก็ไม่ให้ก็ได้ท่านไม่ได้เรียกร้อง
ครับ
ครับ แต่ซองละล้านกีบก็ มันเป็นเงิน 1,600ก็ผมก็ร่วมๆไปเติมไป
ครับ
จะได้ 4-5 พันไปเติมไปให้พระอาจารย์
อืม
ครับถือว่าได้บุญด้วยกัน และคนที่ร่วมมาด้วยก็
ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกันเนาะ
บุญด้วยกันครับได้มาได้น้อยก็ร่วมกันทำบุญ คือซองละล้านเนี่ยวันที่20มิถุนายนเนาะวันนี้ คืออันนี้ก็ซื้อได้ทุกรอบแต่อาจจะไม่เน้น
โอ
ครับ
้
แต่ถ้าผมชอบเป็นการส่วนตัววันที่20ถ้าผมชอบตัวนี้
46
46ใครชอบ46เป็นการส่วนตัว46 64หรือ49 94ครับหรือท่านอาจจะชอบแตกต่างก็ได้แต่ใน6ตัวนี้เล่นได้ทุกรอบ ครับก็คืออาจจะได้ทุกรอบแน่นอนก็คือ46 64จะชอบ49หรือท่านจะออกชอบ38ก็ไม่เป็นไร คือทุกอย่างเป็นแนวทางไม่มีใครรู้ครับซองวันที่20ก็คือเป็นรอบที่3ของซองที่ 12ครับ
6 ครับผม
FC ก็ดูไว้ อาจจะถูกของท่านก็ได้
ครับผม
หรืออาจจะ ออกนอยไปนิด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 หนึ่งกันนอยก็ได้
กันน้อยไว้เนาะ
46กันนอยปกติพี
แต่ว่า 6นี่กลับหัวเป็น9เนาะ
6กับ9 ตัว
แต่ว่า 7 เป็น1นี่ไม่ได้
เดียวกัน ไม่ได้7เป็น1 5เป็น2 ไม่ได้3เป็น8ไม่ได้
ไม่ได้
6 กับ 9 อย่างเดียว
ครับถ้า2ล้านนี่ก็คือตัวนี้เนี่ยซื้อเลย46แต่ถ้า64ก็น้อย
แต่ตามที่ผมได้มาสัมผัสนี่ส่วนมากจะไม่ออกตัวกลับ
แต่บางคน
จะตรงๆเลย
กลับ ออกน้อยมาก
ครับ
ตัวตรงออกเยอะ
ครับผม
ถ้า3ตัวถ้าแตกก็แตกเลยเปรี้ย
ครับผม
ครับ
ต้องขอขอบคุณแนวทาง
ครับวันที่ 20รอบที่3
รอบที่3 วันที่ 20 มิถุนายน
ครับ
2568ต้องขอขอบคุณช่างจรวดมากมายเลยครับพี่น้องครับแล้วขอให้
ครับ
FC เฮงๆปังๆถูก 3ตัวไปด้วยกันรวยๆเฮงๆปังๆ
รวย ครับซื้อไว้ครับสาธุให้โชคดีทุกท่านเด้อดีครับ
สวัสดีครับ